อ่ะลูกสุดท้ายเลยพี่ต้นเขาว่าจะได้แฟนสวยนะ
แหมสวยแค่ไหนพี่ก็ไม่สนหรอก พี่มีปุ๋ยอะ ทั้งสวยทั้งแสนดีอยู่แล้วนี่จ๊ะ
แหมพี่ต้นก็ปากหวานอีกแล้วคอยดูสิถ้าพี่ต้นมีผู้หญิงคนอื่นนะปุ๋ยจะไม่ยอมจริงด้วยคอยดูสิ
โธ่ปุ๋ยจ๋า คนบ้านนอกทำนาเลี้ยงควายอย่างพี่อะ ใครจะมาสนใจละจ๊ะ ห่วงก็แต่ปุ๋ยนี่แหละที่จะทิ้งพี่ไปกับคนรวยๆซะมากกว่า
ปุ๋ยรักพี่ต้นคนเดียวนะจ๊ะถ้าปุ๋ยไม่รักพี่ปุ๋ยจะยอมเป็นของพี่หรือจ๊ะ
จ้าปุ๋ย พี่ก็รักปุ๋ยคนเดียวนะ พี่จะไม่ยอมให้ใครมาพรากความรักของเราไปเด็ดขาด ถ้าใคร มาพรากปุ๋ยจากพี่ พี่จะขอสู้ตายนะ
แล้วเมื่อไหร่พี่ต้นจะมาขอปุ๋ยสักทีละจ๊ะ
ปุ๋ย รอพี่ขายข้าวงวดนี้แล้วก็ขายควายทั้งหมดเลย แล้วพี่จะไปสู่ขอหนูทันทีนะ
ฝันไปเถอะมึง อัดตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงามึงมั่ง คนจนมึงจะมาเล่าสาวเหรอ ทุย ฝันมาเถอะเว้ย
พ่อครับ ถึงผมจนผมก็รักปุ๋ยจริงๆนะครับพ่อ
ใครเป็นพ่อมึงวะ เฮ้ยจัดการมันหน่อยดิ
ครับ
เฮ้ย
อย่านะ อย่าทำพี่ต้นนะพ่อถึงพี่ต้นเขาจะเป็นคนจนแต่เขาก็เป็นคนดีนะพ่อ
คนดีแต่ไม่มีจะแดกนี่นะ แล้วมันจะเอาปัญญาที่ไหนมาเลี้ยงเองนะไอ้ปุ๋ยฮะ ไอ้แวว ไอ้ปุ๋ยกลับบ้าน
ไปปุ๋ยกลับบ้าน
ปุ๋ย
พอบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วอย่าไปยุ่งกับมัน และต่อไปเนี่ย มึงอย่ามายุ่งกับลูกสาวกู อย่าหาว่ากำนันเสือยังข้าไม่เตือนนะเว้ย เฮ้ยกลับบ้าน
กลับบ้านกันเถอะพี่ต้น
นะ
จ้าพ่อกำนัน
เดี๋ยวพ่อจะไปทำธุระข้างนอกสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวบ่ายๆพ่อจะกลับเนาะ
จ้า
แล้วใครดูยายปุ๋ยให้ไปไหนล่ะเดี๋ยวจะออกไปหาไอ้ต้นสิ
จ้ารู้แล้วจ้าพ่อกำนัน เสร็จธุระแล้วรีบกลับบ้านนะจ๊ะจะทำกับข้าวอร่อยๆไว้รอ
เดี๋ยวจะลืมโดดไปดูน้องพ่อเดี๋ยวนะ
แหมกินทุกวันไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยเสียของเปล่าๆ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกคืนนี้พี่จัดเต็ม ตับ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 
แหมพ่อกำนันอายสองคนมามั่งสิคะ จะโถดไหมคะพ่อกำนัน
เกิดแล้ว
ซกมกไม่เบา
ยายปุ๋ย เราจะคบกับใครให้มันสมฐานะเราบ้าง อย่างไอ้ต้นน่ะมันไม่คู่ควรกับเรา ถ้าแกยังขืนดื้อรั้นอีกนะ พ่อจะส่งแกไปที่กรุงเทพ แล้วไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกเลย ไปเว้ยตองสายแล้วเว้ย
ครับพ่อกำนัน
อย่าคิดมากนะปุ๋ยพ่อแกเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละแต่ที่จริงแล้วอ่ะพ่อแกเขารักแกจะตาย
จ้ะแม่แจ็ค
เฮ้ยรถเป็นไรไว้ตอง
ไม่รู้ครับพ่อกำนัน
เอ้ยลงไปดูกัน
ครับ
ต้องโทรตามช่างแล้วครับพ่อกำนัน
ก็โทรเลยสิวะ
เฮ้ยจอดจอด เฮ้ย ข้ารู้แล้วว่าเราจะหาเงินไปใช้หนี้พนันบอลและค่าหวยได้ที่ไหน
ที่ไหนพี่
ยังไง
อ๋อ ไปสิพี่ รถเป็นไรพี่ มีอะไรผมช่วยไหม
โอ้ยไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวช่างก็มาแล้ว
เฮ้ย เรียกใครน้องวะทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้ว
เฮ้ย พูดจาดีอะเดน้อง มึงรู้จักตอนนี้เป็นใคร นี่กำนันเสือบ้านเหนือนะเว้ย
เป็นใครกูไม่สนเว้ย มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมดเร็ว
เฮ้ยพ่อกำนันนี่หว่า
มึงคิดจะปล้นกันเหรอ มึงรู้จักกำนันเสือยังข้าน้อยไปซะแล้ว
เฮ้ย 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 นี่ตายเถอะมึงไอ้กำนัน
กินข้าวอิ่มแล้วก็กินยานะพี่ต้น
จ้า ขอบใจมากนะไอ้น้องรัก น่ารักจริงๆไว้น้องคนนี้
จ้าพ่อฮีโร่ปากดี เป็นไงล่ะ เก่งดีนัก แล้วมีใครมาสนใจยายดีไหมเนี่ย ไม่ตายก็บุญแล้ว
เออน่ะ รู้แล้วอ่ะบ่นอยู่ได้ เองเป็นน้องพี่นะไม่ใช่แม่นะเว้ย
รู้แล้วนะว่าไม่ใช่แม่ แล้วเนี่ยเดือดร้อนใค้ร
โอ ย โอ้ไอ้น้องรัก ถ้าน้องไม่ทำให้พี่อ่ะ แล้วใครจะทำให้พี่ล่ะ เราก็มีกันแค่สองคนพี่น้อง เราไม่ดูแลกันแล้วใครจะดูแลเราล่ะ
พี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นเป็นไงบ้างจ๊ะ
ไม่เป็นไรมากหรอกจ้า สวัสดีครับพ่อกำนัน
เออสวัสดี
พวกเราไปหาพี่ที่โรงพยาบาลมา เขาบอกว่าพี่กลับมาที่บ้านแล้ว พวกเราก็เลยมาที่นี่แหละจ้ะ
พอดีหมอเขาบอกว่าไม่โดนจุดสำคัญ พอทำแผลเสร็จเขาก็เลยให้พี่กลับมาพักผ่อนที่บ้านจ้ะไม่เป็นไรมากหรอกจ้ะ
ฉันต้องขอบใจต้นมากเลยนะที่เสี่ยงชีวิตช่วยฉันไว้ ประลบ ไม่งั้นฉันอาจจะโดนยิงตายไปแล้วก็ได้ ฉันต้องขอโทษด้วยที่เรื่องที่ผ่านมามองต้นเป็นคนไม่ดี
ไม่เป็นไรครับพ่อกำนัน
เรียกพ่อเฉยๆก็ได้ลูก ต่อไปเนี้ยพ่อจะไม่ขัดขวางความรักของแกสองคนแล้ว เพราะพ่อรู้ว่าเรื่องรวยเรื่องจนเนี่ย มันไม่สำคัญหรอกมันสำคัญอยู่ที่ใจลูกเอ้ย
ขอบคุณมากครับพ่อกำนันเอ้ยคุณพ่อตา
ขอบคุณนะคะพ่อ เห็นเวลาหนูบอกแล้วว่าพี่เขาเป็นคนดีจริงๆ
แต่ต่อไปเนี้ยมึงอย่ามายุ่งกับลูกสาวกูนะ มึงจะรู้ว่ากำนันเสืออย่างกูอ่ะพูดโอ้โหกูลืม